สิพาไปเบิ่งไกลๆตั้งแต่เริ่มเลยเด้อค่ะ ว่า เอ่อ คนที่เขาตัดไม้นะคะ หมวดลุงเขาเฮ็ดกันจั่งใด พู้นค่ะ โยนเชือกไปเลยค่ะ โอ้ มีฮอดแนวเกาะเนาะลุงชาย พร้อมแรง
นี่ไม่ใช่หรอ
อันเบิ่งโทรศัพท์อยู่หั้นติ เพิ่นรดสวนแล้วว่างหั้นเด้ ว่ามื้อแลงสิเตรียมพร้อมเด้มื้อนี้สองทุ่มสิลงอีกแล้ว โอ้ มีแนวล็อกจั่งซี้มันก็ม่วนแล้ว บัดตะกี้พากันอั่นขัดไปขัดมาอยู่ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า ไปบัดนี้รถสิมา รวยออกมารวย ลุงถอยมานี่แล้วรวย โยนไปไว้ต้นละ โอ้โห โอ้ โยนจนชำนาญละ นะคะ ถอยออกก่อนนะคะ อ่า ทำการแสดงแล้ว เอาเลย เอาเลยเร่งเครื่องพร้อม เรียบร้อย มาทำการปลดเชือกนะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆ อันนี้ทำสามคนพ่อแม่ลุง สุดยอดแน่ บอวี่แฮงว่าเขาได้สี่ล้านวะลุงสมชาย บอวี่ว่าอันปลาแค่ได้สี่ล้านบ่
ว้า
ฮอดบ่
ที่แรกว่าพี่บดไว้เบิ่งว่าได้สาม ได้หมื่นกว่าหน่วยพอไปนับได้หมื่นหน่วย
โอ้เขาเมาบ่หรือว่า
บ่แต่กูทุกเกี่ยวไปนับดูกำลังสิพอออกละ
อืม
หมื่นหน่วยมันก็อยู่สามสิบตันเนาะ สามสิบตันสามล้านตัว
แม่น
แต่สามล้านนี้มันสามล้านที่นี่
เว้ย เขาเพิ่นจักไรนะ
คนที่สิบอยู่บ่ครับ
เว้ย
ลูกเราเราขอลงมาได้เด้ลูกไผ่ลูกเคยลูกชาย
ฮะ
ชายเราทำงานอยู่กรุงเทพเดือนละหมื่นสองหมื่นแล้วพอพอพันนะวะไม่เรียนถอยกันแล้ววะ
เออ แม่นถึก
ถึงบ่ได้เงินถึงแล้วก็ซื้อรถโควิดให้มันเลยไอ้วีโก้ตอนเดียวเนี่ยมันบ่ขี่ไปขี่มา
โอ้ เออ
ซื้อรถไถ สามสิบหกก็ซื้อสี่สิบก็ซื้อ
อืม
เทียบก็ซื้อให้มันอีก
โอ้ยบ่แม่นอันคันบักอันมีโบนั่นบ่ฮ้องโบกรีดๆอยู่นั่น
เออตอนเดียวเนี่ย
มาไถอยู่นี่อยู่นั่น
แม่
บ่อันรถไถเพิ่นมาไถอยู่
แม่ดีกว่าตอนนั้นรถไฟยังอ่านแม่ไฟยังยังก่อน
บ่แม่นบ่
รถเขียนว่าเห็ดไห้ทุเรียนไห้เก็บปุ๋ยไหม
บ่อันเพิ่นมาซื้อเรือนอยู่ข้างพ่อสุวรรณนั่นเพิ่นจอดอยู่หันอยู่
แม่นนี่ละนี่ละนั่นละ
แม่นบ่
เออนี่ละนี่ละไม่ใช่แล้ว
<laughs> เออ คือแฮง เดี๋ยว อดเอาก่อนอีกจักสามปีสิบ่ได้นำเขาบ่จักสองล้าน
ได้นี่ละแต่ยังหาที่บาทก็เอาดิ
<laughs> อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวไปนะคะ กลับบ้านก่อนเย็นแล้ว ได้เวลา ให้กับเขาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน